วันนี้วันบ้า,างๆคนตกครับไม่ได้ไปทำงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็จ,จอดกับรถจอดยาวเลยครับ สามเดือนแล้วครับยาวครับไม่ได้ทำงานเลยเรากำลังทำ ถอยครับไปถอยขี้ยางครับใส่ขี้ยางลงมาจากภูใส่รถคันนี้ครับมาแล้วบอกอะไรนี่ใบซ้ำ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับตอนทำสิ์นะครับเราทำกันทอยครับทำคันทอยไว้ติดตั้งตรงท้ายรถไถนะครับไว้ใส่ของี่นอนขยางครับใส่ขยางลงมา ทั้งวันทั้งคืนเลยครับทำสลักครับตอนนี้ตั้งหูแล้วครับสายหูกว่าเดี๋ยวหูกลาง

ติดตามช่องเลยนะครับสวัสดีครับ